สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะ ขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทยค่ะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินในพิธีเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วันที่ หนึ่ง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสตรีไทยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมา ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด น้อมเกล้าถวายความภักดีปวงสตรีสืบสานการพัฒนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในในโอกาสที่จะทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา สี่สิบหก พรรษา เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพระราชทานเข็มสตรีไทยดีเด่นให้กับสตรีไทยดีเด่นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งก็สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี หมายเลข สอง และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย